คำคมวันวาเลนไทน์กวนๆ ไว้โพสต์สเตตัสกวนๆ น้ำซุปข้าวมันไก่ที่ไม่มีฟักก็เหมือนความรักที่ไม่มีเธอ ทุกคืนวันพุธจะมีคนอวดผี แต่วันที่ สิบสี่ เดือนนี้จะมีชะนีอวดผัว วาเลนไทน์ไม่สำคัญเพราะได้กันตั้งแต่ลอยกระทง สมัยก่อนได้กันเป็นผัวเมีย สมัยนี้ได้เสียเป็นเพื่อนกัน วาเลนไทน์ไม่สำคัญเพราะเราเพิ่งได้กันเมื่อวันลอยกระทง ความรักนะไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะทำตามสัญญาและขอเวลาอีกไม่นาน คืนนี้ขอโยกซ้ายโยกขวา โยกทั้งหน้าทั้งหลัง เร็วบ้างช้าบ้างเพื่อความมัน ขอทุกคนสุขสันต์วันวาเลนไทน์ สิบสี่ กุมภาสำหรับคนมีคู่ สิบหก กุมภานี้สำหรับกูคนมีเลข วาเลนไทน์ไม่เอาดอกไม้ กูจะเอาเมีย อยากได้เสียกันสักที เอากันวันนี้เพื่อเอากันอีกทีวันข้างหน้า ขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเคยแจกทองให้กับเรา วาเลนไทน์ไม่รู้จะไปไหน ไปไต่ปูกับเราก็ได้นะ สิบสี่ กุมภาปีนี้หรือปีไหนก็โสดเหมือนเดิม วันนี้วันวาเลนไทน์ แต่ทำไมเรายังเดียวดายเหมือนเดิม วาเลนไทน์เป็นวันเดียวของคนมีคู่ แต่สำหรับกูเป็นวันคนโสดทุกวันของทุกปี วาเลนไทน์ทั้งที ดอกไม้ก็ไม่มี สามีก็หาไม่ได้ อยากให้ใครสักคนทำให้ สิบสี่ กุมภาเป็นมากกว่าวันอาทิตย์ จะวาเลนไทน์แล้วยังไม่มีใครเลย วาเลนไทน์นี้ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีใคร โปรดจงรู้ไว้ ว่าคุณยังมีงาน สวัสดีวันวาเลนไทน์ ถ้าไม่อยากเดียวดาย แอดไลน์เรามานะ วันวาเลนไทน์ไม่ได้มีหนเดียว โสดไม่แห้งเหี่ยว เดี๋ยวก็เวียนมาถึงเรา จุดจบของคนโสดคือนั่งโต๊ดโป๊ดในวันวาเลนไทน์